สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Yamaha aerox ครับ จากผู้ใช้งานจริงนะครับ ออกมาไว้เพื่อขับ Grab ส่งอาหารนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับ รถคันนี้ใช้งานมาแล้วประมาณ 11 วันนะครับ ใช้วิ่ง Grab วันละ 170 โลนะครับผม ตอนนี้ไมล์ก็อยู่ประมาณ 1,554 กิโลเมตรนะครับ จากการใช้งานก็เวลาเลี้ยวเวลามุดรถนะครับ ก็คล่องแคล่วดีครับผม น่าจะดีกว่าเวฟ100ด้วยนะครับ เวลาเลี้ยวการทรงตัว ราคารถที่ผมออกก็อยู่ประมาณ 67,500 บาทนะครับ ยังไม่ได้ทะเบียน แต่ก็ถือว่าขี่ดีนะครับรุ่นนี้ สีก็เป็นสีเทาฟ้านะครับ ก็ดีนะครับที่มีที่เสียบสายชาร์จมาให้ ก็ไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มนะครับ รถคันนี้ไปอัดน้ำมันโช้คหน้ามานะครับ ผมคิดว่าโช้คหน้ามันอ่อนไปก็เลยให้ทางศูนย์ที่ออกรถเซ็ตโช้คหน้าใหม่ครับ ก็แข็งขึ้นดีขึ้นครับผม